แอดมินของเว็บนี้นะคะ ถูกจับกุมในประเทศไทยของเราตอนนั้นถูกจับวันที่
ค่ะ
ห้า กรกฎาคมยังไม่พอเขาผูกคอตายในห้องขังนะคุณสุชาดา วันที่ สิบสอง กรกฎาคมด้วย ล่าสุดนะคะตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็ได้แถลงผลการจับกุมรวมถึงสาเหตุของการเสียชีวิตของแอดมินรายนี้ด้วย ติดตามพร้อมกันกับคุณอนุรักษ์เพ็ญสวัสดิ์ค่ะ
ภารกิจนี้เป็นภารกิจของชาติบ้านเมือง กรณีที่แถลงข่าว และให้ดูภาพเป็นการตอบคำถามให้สื่อมวลชนได้ดูและได้เห็นแล้ว ที่เหลือจากนั้นขอสงวนนะครับ เพราะอยู่ในเนื้อสำนวนการสอบสวน สาเหตุการตายของผู้ต้องหา ไม่มีผลกระทบต่อการดำเนินคดี เพราะว่าเราทำพร้อมกันทั้งหมด สิบเอ็ด ประเทศ ตัวผู้ตายเป็นผู้ก่อการรายใหญ่ระดับโลก
ปฏิบัติการเบเน็ตหรือที่แปลเป็นไทยว่าดาบปลายปืนของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดที่ร่วมมือกับตำรวจอีกเก้าประเทศนั้นเป็นการทลายเครือข่ายอาชญากรรมระดับ world class ที่ใช้เว็บไซต์ใต้ดินที่ชื่อว่า Alpha Bay เป็นสื่อกลางในการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าผิดกฎหมายโดยผู้สั่งซื้อสินค้าส่วนใหญ่เป็นบรรดาเครือข่ายแก๊งอาชญากรรมระดับโลกและจ่ายเงินด้วยสกุลเงินดิจิทัลหรือที่เรียกว่าบิตคอยน์ เกือบสิบปีที่ทางการสหรัฐพยายามจับกลุ่มนายอเล็กซานเดอร์ แคส แอดมินเว็บ Alpha Bay แต่ก็ควานหาตัวไม่เจอ กระทั่งเมื่อไม่นานนี้ได้ประสานให้ทางการไทยดำเนินการตามพระราชบัญญัติส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนเพราะสืบทราบว่าแอดมินเว็บใต้ดินรายนี้กบดานอยู่ในไทยมานานกว่าหกปี ต้นเดือนกรกฎาคมภารกิจนี้ก็ปิดดิวเป็นที่เรียบร้อย นอกจากจะจับกลุ่มนายอเล็กซานเดอร์ แคสได้แล้วตำรวจไทยยังสามารถยึดทรัพย์สินเป็นคฤหาสน์หรูบ้านพักตากอากาศริมทะเลรถซุปเปอร์คาร์หลายคันมูลค่ามากกว่าเจ็ดร้อยล้านบาทแต่นายอเล็กซานเดอร์กลับตัดสินใจปลิดชีพตัวเองในห้องขังเนื่องจากเกิดภาวะเครียด แม้นายอเล็กซานเดอร์จะเสียชีวิตไปแล้วแต่ผู้บัญชาการปสยังให้ความมั่นใจว่าหลักฐานสำคัญโดยเฉพาะคอมพิวเตอร์ที่เขาใช้ในการติดต่อธุรกิจมืดจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสาวไปถึงบรรดาอาชญากรที่เป็นเครือข่ายทั่วโลกได้ไม่ยาก
อาชญากรรมแต่ละด้านเนี่ยเขาเชื่อมโยงกันในตัวของเขาเอง อาวุธสงคราม ยาเสพติด เกี่ยวกับเรื่อง ธุรกิจมืดทั้งหมดเขาเชื่อมโยงกันด้วยตัวของเขาเองได้ โดยมีคนกลางอยู่แล้ว เราจับเขาได้ เขาไม่สามารถชัตดาวน์คอมพิวเตอร์ได้ ทำให้ เครือข่ายเขาไม่ทราบในการถูกจับ
ท่ามกลางสถานการณ์การจับกุมอาชญากรข้ามชาติในประเทศไทยเริ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ตำรวจเทคโนโลยีสำนักงานตำรวจแห่งชาติมองว่าไม่ใช่เรื่องน่าตกใจอะไร เพราะการก่อเหตุผ่านโลกออนไลน์สามารถทำที่ไหนก็ได้ไม่เฉพาะแค่ในประเทศไทย ฉะนั้นการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันของตำรวจทั่วโลกในการสืบสวนติดตามอาชญากรที่กระจายอยู่ในทุกประเทศจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
เนี่ยเราก็ได้มีการประสานงานนะครับ แม้ว่ามันจะเป็นโลกของ ความไร้พรมแดนก็ตาม เรามีการประสานงานกับตำรวจสากลก็ตามนะครับ เอฟ บี ไอ หรือว่าตำรวจ ในต่างประเทศเนี่ยหลายๆหน่วยเนี่ยที่เราทำงานด้วยกันเนี่ยก็มีการแชร์แลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ เพื่อติดตาม ปราบปรามจับกุมของขบวนการเหล่านี้อยู่เสมอครับ คนที่คิดที่จะกระทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อก็ตามผู้ขายก็ตามเนี่ยก็ต้องตระหนักตรงนี้ว่าถ้ามีการจับกุมมาแล้วเนี่ยก็คงจะ ได้รับโทษนะครับ ในทางกฎหมายเนี่ยก็ขอให้ให้ เลิกคิดซะนะครับ หันไป ใช้วิธีการที่สุจริตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือวิธีการก็ตาม
การจับกลุ่มและทลายเครือข่ายเว็บไซต์ใต้ดินรายใหญ่ของตำรวจไทยครั้งนี้ถือเป็นผลงานสร้างชื่อแม้แต่ทางการสหรัฐก็ยังชื่นชม และผลสะเทือนของคดีน่าจะทำให้เกิดความตื่นตัวด้านการสืบสวนทางเทคโนโลยีในประเทศมากขึ้นกว่าเดิม อนุรักษ์ เพ็ญสวัสดิ์ทีมล่าความจริง นาว ยี่สิบหก รายงาน
ต้องยอมรับในฝีมือตำรวจไทยนะคะ ก็อยากให้คดีนี้เป็นคดีตั้งต้นในการพัฒนาการสืบสวนทางเทคโนโลยีให้มากขึ้นค่ะ